คู่หรือโสดคุณคิดว่าใครได้เปรียบสุดในการวางแผนการเงินมาฟังกันก่อนนะครับว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้การวางแผนการเงินของคนที่มีคู่และคนโสดแตกต่างกันสำหรับคนที่มีคู่นะครับแน่นอนว่าความได้เปรียบในเรื่องของการร่วมมือกันแบ่งเบาภาระจะเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถ้าเราตกงานขึ้นมาเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะมีคู่ของเรามาช่วยกันดูแลมาช่วยกันแบ่งเบาภาระนอกจากนั้นแล้วเวลาที่คุณจะไปกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินเนี่ยครับการที่เรามีคู่ก็จะทำให้รายได้ของเราและคู่ของเรารวมกันเพิ่มขึ้นสถาบันการเงินเขาก็จะมีแนวโน้มที่จะให้เรากู้ยืมด้วยจำนวนเงินที่มากขึ้นครับและสุดท้ายนอกจากนั้นถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีบุตรแน่นอนครับว่าสิทธิลดหย่อนทางภาษีก็จะช่วยลดภาระทางการเงินของคุณในอนาคตได้แน่นอนครับส่วนคนโสดก็มีข้อได้เปรียบนะครับในเรื่องของความเป็นอิสระแล้วก็ความยืดหยุ่นในการตัดสินใจเพราะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในเรื่องของการเปลี่ยนงานการหารายได้การหาอาชีพเสริมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนคุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาอนุญาตหรือว่าตกลงร่วมด้วยและนอกจากนั้นนะครับรายจ่ายของคนที่เป็นโสดก็น้อยกว่าคนที่เป็นคู่ถูกไหมครับไม่ต้องมาร่วมแบกรับภาระค่าใช้จ่ายของคนอื่นส่วนตัวผมก็คิดว่าการเป็นโสดมันก็มีข้อดีนะครับว่าเวลาจะทานอะไรไม่ต้องไปต่อรองกับใครว่าเราจะไปทานอะไรที่ไหนใช่ไหมครับแต่จริงๆผมว่าการที่มีคู่มันก็มีข้อดีว่าเวลาทานมันมีคนทานร่วมกันหลายๆคนเราก็จะมีเมนูให้เลือกหลากหลายมากขึ้นตกลงโสดหรือมีคู่ประสบการณ์ของคุณตอนนี้คุณว่าแบบไหนดีกว่ากันครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้โลกรู้นะครับว่าการเป็นโสดกับการมีคู่แบบไหนที่คุณเผชิญอยู่ตอนนี้แล้วมีผลดีกับการวางแผนการเงินมากกว่ากันครับ